สวัสดีครับวันนี้วันที่31สิงหาคม2566ครับเมื่อนี้นขึ้นหลังเขาผู้พานมเบึงสวนหลังเขาคือเ่าครับเมื่อนี้ขึ้นมาสายแน่าย,ย,บ,ายบายโมง่งนะครับเน,ะนาะ13น่ากาเพราะว่าตอนเซ้อาอ่ะก็ เหตุละส่วนตัวครับซักเสื้อผ้ายังหลายอย่างเมื่อเนกาศดีครับฝนตกเพิ่งหยุดประมาณสามโมงเศร้าครับเก้านากาครับฝนหยุดแล้วผมก็ซักเสืส้อผ้าเดตุละเดตุละเรียบร้อยก็รีบขึ้นมาครับเพื่อได้ขึ้นมากกับสิบสามนาฬกานใบโมงเดี๋ยวเมื่อนี้ผมจะมารีวิวท่านนำตกครับ หนึ่งกมีอยู่ภายในสวนของผมเองครับนะครับเดี๋ยวผมจะพารีวิวไปเบึงอันนี้ก็เป็นที่พักป้าครับมากผมกับมันนอนเหรัาอูนะครับร่มยเย็นๆร,ร,รากาเฮ็ดเทุละรครับไม้กับสวนเนี่ยครับเดีสยพามาเบึงน้ำตกกับอะไรครับน้ำตกเล็กๆน้อ,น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 อยๆ ครับเป็นลำหนามไหลออกจากสะหองผมเองครับพริกนี่ครับพริกตัวนี้กันยังเป็นพันธุ์นะครับดกๆปะเนี่ครับดก,น,บดกนี่ผมป้าให้ที่ใดก็ได้อาศัยพริกต้นนี้นะครับโอ้พันธุ์นี่ท้นนะครับพันธุ์นี่สงสัยว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านมนั้งครับพริกเงี่ยงโมลู โบ้ได้โบได้ปลูกครับนี่เกิดมันเกิดขึ้นมาเออนะครับกาเรนกึ่จังดหนบนรัวโบรูกันกันมากมากเกิดขึ้นมาเองนะได้ไดๆๆๆๆๆนสครับดกดกครับดกนะครับสายน้ำสายท่านน้ำตกครับอันดับรแรกมันเกิดจากน้ำที่ล้นออกจากสะบอแหลกของผมนะ สาตัวนี้ฝนฝนเริ่มตกประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนายนก็กกรัชดาฝนตกมากก็เต็มเต็มซาเลยมันก็สิไหลออกมากไหลอยู่โดดนะครับฝนี้ครับต้นชงเดือนฝนี้ครับรบริการท่านว่ามาครับถ้าฝนฝนลกไข่โมกกระล่ามาครับนำนำที่ล่น็อกจากสาตัวนี้ครับตอน,น,นแรกก็ล่นมากเลยเห็นเป็นล้านหินบบนี้เล็กน้อยืลอครับที่นี่ มันไม่น้ำไหลผ่านตลอดก็เลยเสาะเสาะดินเสาะเสาะดินออกไปปรากฏว่าเป็นล้านหินเป็นล้านนะครับเป็นล้านยาวไปก็เลยมีเวลาเพราะว่ามันติดกระ๊อบที่พักแบบกันนี้ครับเลยอยู่ข่างกระ๊อบผมเลยเวล่ากระเสาะไปเสาะมากนงครับเป็นล้านหินเป็นท่านน้ำตก เก็ตให้เป็นที่ตะควันใหตัวไปเลยเนาะโดยบังเอิญเลยที่นี่ก็ครบแล้วครับขึ้นมาสวนลังเขาก็มีทั้งสะมีทั้งน้ำตกเนาะน่ครับน้ำใสหลายเดือนนะครับวัวนะ่ยผลเดือนท่านว่ามกกล้าพฤกกาบแต่ผ,ผลผลล่าก,ก็ดอนมกกล้าครับน้ำจางทีเศร้าไหลนะ ผมก็เลยป,ปั๊บปรุงเสาะปั๊บปรุงเป็นมาจากต้นไม้มาปลูกครับไม่้องขังกระต๊อบผมเองครับเนี่ยขางกระต๊อบเองใน,นก็เท,ท็ดที่ที่ล่มนะเขาลมมกกากลางน้ำเต็มนะครับฝนตกโชว์นะครับเต็มนี่ก็ทุเรียนปลูกครับ พิกไทยตัวพิกไขยครับกระ๊บอบบุกกระสอบสั่ข้าวนะนี่ครับมันมันมันใกล้ครับไกลที่พักไก,ก่กระ๊อบกบลูกจากอูมากกับคุดจอบซับเล่นไปครับปราก็ว่าเป็นน้ำตกโดยธรรมชาติโดยบังเอิญเลยครับ,รบได้เห็นหนาวในฟังเสียงน้ำตกก็รู้สึกว่ามัน ันชดช,ชื่นครับนะเห็นคอยเสาะนะครับ่มันเห็ดมือเดียวนะครับเห็ดเรื่อยๆมากแบบบ่ได้เอาจริงเอาจังบานไดครับว่างกับคุดเล่นปนป้ายหปมาได้น้ำตกโดยบังเอิญเลยใน,นกระสะล,ลูกที่สองนเมยที่สองนะครับน่า ไหลลงสะหน่อยที่สามของแล้แล้วก็ไหลลงไหลเขาลงไปเป็นเขาครับบนหลังเขาผู้พานครับเนี่ยปกตินี่ครับบางๆผมก็จะเสอม้ตม่ที้ออกแต่ให้มันหลากไปครับเป็นน้ำตกไปไห,หินหอ ไหลลงไปไล่เขาลงหมดแล้วเดี๋ยวบางว่างเขาจะถางปลาออกเป็นอันนี้ก็เป็นหินครับเป็นพล้านเป็นล้านหินนะครับพื้นที่เป็นหินชวนนี้ก็ปรุงมาเป็นน้ำตกได้เลยบางๆ่างเหนื่อย,ยจากเขตสวนจ mm hmm. ออกมานาั่งเบิ้งน้ำตก อนี้ก็ต้นทั่วแปบครับทั่วแปบผมปลูกเองครับเห็ดพุ่มมันปลูกเองครัแบเบิดกินมากเบิดแล้วผมก็จะปั๊บปรุงเป็นอาจจะบบต้น,ต,น,ต,นต้นดอกไม้หรืออย่งมาปร้บปรุงตามคู่ทัานของอนันล้านหินล้านน้ำตกตัวนี้พวกนี้ก็ว่าจะปลูกต้นไม้ยังแซ่ครับ กป็ปุงไปเรื่อยๆแกมานาั่งพักจอนใจเนาะว่าลาดเหนื่อยมากอะได้เห็นธรรมชาติมันกะผ่อนคลายนะไอ้แมันตน้นอีหยังบวบนี่นี่ก็จะรักษาไว้รู้สึกว่ามันมันเขียวดยวีเกิดเป็นบ่ได้ปลูกได้ครับเลยเกิดเอง ได้ที่พักพอนไปอีกหนึ่งแหง่งภายในไร่นะครับหลังเขามันจะกล้วยตั้งซอว่าจะไหนเนาะน้ำตกกล้วยว้อบอลมีกล้วยลูกไวะนี่ครับอันนี้ี๋ยวจะ บ่อไอ้ทำลายนะครับเนี่ยจะรักษาไว้ต้นอันนี้ออกดอกงามแนบเลยแล้วเสร็จตัดจะปลกต่อ,ต,อต่อมอ่วงออกแต่ต้นไม้เนี่ยรักษาไว้ดอกไม้นะดอกไม้ธรรมชาติดอกไม้ป่าต้นมะกอกมามาตัดถิ่นครับนี่ครับน้ำไหลออกก็กบ นี่ครับน้ำก็เกิดจากน้ำตัวนี้มันเกิดเกิดจากน้ำปลาที่อยู่เพิ่งเขานะครับมันกับมากเลยเลยก็ตกไม่เลยแต่มาตกลงไหลผ่านสะผมทามันมากเยอะมันก็ไหลออกตัวครับเป็นตะปิงเวออกด้านข้างครับมันไม่ถ่วมครับสันสันสะเนี่ยมันมันไม่พามันไม่หล่นครับเพราะว่ามันมีที่ระบายออกด้านข้างแล้วก็ไหลต้องตัวนี้มัน ตัวนี้กันด้านนี้กัออกด้านขาง้กันก็นเลยเค็ดแปลเป็นน้ำตกไปเลยครัจะได้เบิง้งอ้มปฏิการาท่านว่ามันก็ดหลายเดือนนะแต่มชมธรมรมชาติมาสวนนะอยู่ภายในะสวนพมียงครับครบนะครับที่นี่น้ำตกทานน้ำสะน้ำมี หลังเขาก็จะได้ผ่อนคลายไอขี้เหร่นะครับก็ผมว่าจะเฮ็ดที่พักก็ได้ครับแต่ปีนี้เฮ็ดปีนี้บัวธทรมบัวท่านนะนี่ครับมาตรงที่พักผมเทฐานไว้เรียบร้อยครับว่าปีนี้เฮ็ดบัวท่าน สั่งว่าท่านครับเพราะว่ายากกับการปลูกยางเพิ่มนะหลายอย่ยางนี่ครับนี่เป็นบอกสิบสิบเอ็ดต้นครับเท้าฐานไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเส้หลายครับเพราะว่ามันเป็นปูนเนาะเสาก็บเสาปูนฮะเสาก็บเสาปูนถ้า,าได้ ที่พักว่นนี่ขึ้นไปมองลงมานะครับเห็นบอกครับห่างจากฐานเสานี่แค่เม็ดครึ่องเอยงดูครับเนี่ยมองลงมาจากไอ้ข้างบนที่พักกันเห็นไหมครับตานเสามาครับเห็นน้ำตกเห็นสานี่ธรรมาชาติครับ เดี๋ยวคิดว่าไอ้บดฝนนะครับจังเจ็จงางสายว่าเราต้องการจดเป็นที่พักเวลาเพื่อนฝูงพี่น้องมาเยี่ยมครับอยากจะกปับปปุ่งดีๆครับมองลงมาก็จะเห็นสายน้ำไหลครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้กับไทยบรรยากาศ เล็กน้อยให้เบ,บิ้งครับเมนี้ผมว่าเอาโมไซค์มา,มาครับเอาโมไซค์มานี่เป็นเป็นล้านหินทั้งนั้นเลยครับเท็นบ่กล้านหินทั้งนั้นเลยครับแต่ผมปรับปร่งไอเอาดินอน้อหน่อยก็น้ำก็บทิลากมางนะครับข้างๆที่พักเนี่ยแหละติดถนนนะครับถนนไอ ไปอะไรไปสวนของชาวบ้านสะดวกสบายนะครับโอ้นี่ไอ้คนในกีดยางผมเพื่อนเพื่นญาติญาติผมนะครับผมให้เพื่อนกีดกีดยางซิผาอะไรครับก็หาซิบา้าซิปบนเส้นแบ่งกันนะเพื่อนเอา นี่เพื่อนเอาเพื่อนบอกสองสามมือครับเจ้าอาสํารลดเรื่องบักนัดมะมะาไหา่ไม่ปลูกครับผมก็จะปลูกส้นส้นนะครับส้นตามรล่องของทุเรียนหล่องปนกีเป็นครับแปลงนกะซี่ไร่สามงานนะแปลงนี่ครับท่างเข่าสวนเกิดเป็นท่งนรร้ชติแล้วนี่ครับอันนี้ปลูกคนได้ตื่นสาย นายตื่นสายได้ครับนี่อันนี้คือทางประตูสวนนะครับประตูสวนเห็นไหมครับล้านบอลาดปูนะครับเสี่ยบแบบนี้เลยเป็นธรรมชาติด้นยนะครับอันนี้ก็ล้านที่ครับนี่กันไอ้ทางลงห่วยครับเป็นหินนะครับเป็นล้านหินนะครับเป็นบอแมนปูนเซเ็นนะครับเนี่ยนี่ครับ เป็นล้านหินมาต้องลาดปูนซีเมยนต์ยากครับเนี่ยเ่ผมนี่ครับล้านหินขนาดเลยไนีไยสิบแปดรล้อกับมากับบอหยุบครับเพราะว่าเป็นมั้นเป็นล้านหินนี่ครับน,น้ำนะ นำม,ม้วนนี่กันไหลมาจากไสายสายลำห้วยมันมีสายหนึ่งแยกอยู่ตรงนี้ครับเป็นสายห้วยแล้วก็ไหลมาจากน้ำตกผมนะครับไหลจากไอ้สะลงน้ำตกผ่านน้ำตกลงมาเนี่ยตัวนี้เป็นสามแยกจ้า น้ำน้ำสายนี่ก็จะไหลลงไปนู้ดครับไปเขียนเพื่อตองอ้อยนะครับเนี่ยไปบ้านโคกกลางลงไปกูนะครับเคลื่อนน้ำพุ่งกนครับเขียนตองอ้อยเนมันมันจะไหลไปเรื่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่สูงเป็นเขาผู้พ่านเป็นหลังเขาครับลาดต้องไปเรื่อยน,ะนี่ก็เลยทางเขาไหลครับ มีอีกอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือปีหกแปดบริษัท่าโยนยครับม,มาตัาง้งะหัรล่มเพลิฝ่าจะมาตั้งของจริงๆปีหกแปดครับช่วงนี้ทดลองล่มอยู่ครับทดลองล่มอยู่คนทดลองล่มอยู่ยุหาปีนะครับโคกเก้าแปดผ่านไปแล้วสองปีครับรีบสามปี ถ้าผ่านก็คงคิดว่าผ่านของบริษัทวายโยนี่พาวาเวอร์นี่ลงทุนไปหลายเลยครับซื่อบดหลายล้านเลยสื่อที่เช่าที่ทุกลักเนี่ยเช่าไปหมดแล้วครับเสียจใจเงินชาวบ้านหมดแล้วคิดว่าคงจะบอกคงจะผ่านทราบพผ่านก็โอ้เสียเงินถิ่มเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมถ่ายบรรยากาศน้ำตกทานน้ำตกเล็กๆบนสวนผลไม้หลังคขาผ,ผานให้เบังให้ช่มเล็กๆหน่อยครับก็จบคลิปเพียงเท่าน,นี้ครับบ๊ายบายครับ